แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีขนมคลีนมาฝากอีกแล้วนะคะ เป็นบราวนี่ดาร์กโกโก้ ฟังชื่อก็รู้แล้วนะว่าไม่หวานนะคะ ส่วนผสมนะคะ ใช้ไข่ไก่ 2 ฟองเทลงไปโถปั่นแบบนี้เลย ตามด้วยนะคะ ใช้กรีกโยเกิร์ตแทนเนยเนาะ 50 กรัมนะคะ เราได้สูตรปกติมานะ แต่ว่าเราอยากจะปรับให้มันคลีน เพราะฉะนั้นก็เลยปรับวัตถุดิบนิดหน่อยเนาะ กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ อันนี้จะเพิ่มกลิ่นหอมให้กับขนมของเรา ตามด้วยสเตเวียนะคะ น้ำเชื่อมหญ้าหวาน 1 ช้อนโต๊ะ เหมือนเดิมนะคะ สูตรนี้ มันค่อนข้างที่จะออกไปทางขม เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มันหวานปกติหรือหวานมาก ชอบหวานมากเพิ่มได้นะคะ อาจจะเป็นน้ำตาลทราย น้ำผึ้ง ไซรัปต่างๆ ใส่ได้ตามชอบเลย แล้วก็น้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะ สูตรนี้ไม่หวานนะคะ บอกก่อนไม่หวาน แล้วก็ปั่นส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะคะ ให้เข้ากันดี จากนั้นนะคะ เราจะมาใส่ส่วนของอันนี้เป็นข้าวโอ๊ตนะคะ บดละเอียด เอาไปปั่นให้ละเอียดประมาณ 150 กรัม ซึ่งใช้แทนแป้งอเนกประสงค์ทั่วไปเลย แล้วก็โกโก้ 50 กรัมค่ะ มันจะออกขมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากให้ไม่ให้มันขมมาก ก็ต้องลดโกโก้ลงเหลือสัก 20-25 กรัมก็พอเนาะ ใช้เกลือ 1/4 ช้อนชาตามด้วยผงฟูอีกครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็จะได้เนื้อโกโก้ ก่อนที่จะเอาไปอบนะคะ ประมาณนี้ ดาร์กโกโก้นะคะ ลองชิมดูก็ได้นะคะ ถ้าไม่ติดว่าจะคาวไข่เนาะ แล้วก็ใช้ถาดวุ้นนะคะ วันนี้เราจะทำแบบแผ่นบางๆนะคะ ทาน้ำมันมะพร้าว อันนี้เป็นถาดขนาด 10 คูณ 10 ค่ะ แล้ววางกระดาษไขลงไปเลย รองก้นเลยค่ะ แล้วก็จะทาน้ำมันมะพร้าวอีกรอบนึงเนาะ กันติดค่ะ เพราะว่าเราทำบางเดี๋ยวมันจะติด จะไม่เหลือขนมให้เรากินเนาะ มันจะค่อนข้างบางนะคะวันนี้ จากนั้นนำโกโก้นะคะ นำที่เราปั่นทั้งหมดรวมกันนะคะ เมื่อกี้ลงเทลงไปเลย ก็จะค่อนข้างเหลวนิดนึงเนาะ เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาอบที่ 180 องศาด้วยนะคะ 20 นาที อย่าลืมเคาะถาดก่อนเอาเข้าเตาอบนะคะ เคาะเพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ จากนั้นนำเข้าเตาอบใช้ไฟ 180-170 ประมาณนี้นะคะ ไฟบนล่างใช้เวลา 20 นาที สุกแล้วนะคะ เราจะมาตัดเป็นชิ้นก่อนเนาะ ให้เป็นชิ้นๆแบบนี้เนาะ มันทานได้แล้วนะคะ มันจะแบบหนึบๆสุกแล้ว แต่ว่าแม่บ้านรีวิวอยากจะให้มันแห้งก็เลยจะเอาไป ตัดเป็นชิ้นเอาใส่ตะแกรงนำไปอบอีกรอบนึงใช้ไฟเท่าเดิมเลย แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะคะ มันก็จะได้บราวนี่ดาร์กโกโก้แบบเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะแห้งๆ มันก็ยังไม่ถึงกับกรอบนะคะ ก็แห้งๆในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้แบบกรุบกรอบอะไรมากมายเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดูแบบที่เราไม่ได้อบรอบ2นะคะ เนื้อมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ หนักๆหนึบๆ ก็ทานได้เหมือนกันเลยนะคะ ใครอยากให้แห้งก็อบรอบ2แค่นั้นเอง มันก็จะมีรสชาติค่อนข้าง ดาร์กเลยนะคะ ก็จะขมๆหวานนิดเดียวจริงๆ เพราะฉะนั้นเวลากินก็จะกินคู่กับวันนี้แม่บ้านรีวิวมีเป็นเนยถั่วของสกิปปี้นะคะ Super Crunch เนาะ เนยถั่วตัวนี้มันจะออกหวานๆแล้วก็เค็มนิดๆนะคะ มันก็จะเข้ากันดีกับ brownie ดาร์กโกโก้ของเราเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ